สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Grim Soul นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รายวันนี้เราจะมา สอนการใช้ auto นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมด้านซ้ายมือมุมล่างนะครับ เนี่ยที่ผมกดเนี่ย เห็นไหม พอกดแล้วมันเป็นสีเหลืองนะครับ โอเคพร้อม อาวุธพร้อม อาวุธที่ทำมาสองอันเนี่ย เพราะว่า กันมันหักนะครับ แล้วผมจะได้หยิบใช้อันใหม่ เราจะไปที่ กะโหลกเดียว <laughs> เพราะอะไร เพราะ มันมีศัตรูที่ง่ายไง แค่นั้นเอง เพราะถ้าเป็นสองกะโหลกสามกะโหลกเนี่ย ยากขึ้นนะครับ จัดไป คือการใช้ auto เนี่ย มันก็ดีนะ แต่ต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าไปกับพวก เอ่อ อ่า สองกะโหลกเนี่ย คือ มันจะตายนะครับ ถ้าเจอตัวโหดๆอ่ะ คือ เอ่อ ตัว ท่าไส้กรอกเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะครับ เวลาเราใช้เนี่ย มันก็ใช้ง่ายนะ กดทีเดียว สบาย แต่เดี๋ยว ตอนที่ เอ่อ มอนมาหาเรานะครับ แล้วเราจะวิ่งจะทำอะไรอ่ะอย่างดูอย่างนี้นะครับ เนี่ย เราจะวิ่งไปเนี่ย มันไม่ได้เลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวดู ดูอีก ดูอีก เดี๋ยวดูนะ เนี่ย เรากด กดเดินหน้าถอยหลังมันจะไม่เดินนะครับ อ่ะ แล้วดูมากับมอนนะครับ อ่ะ สมมติเรา เดินเร็วๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย เวลาเราตีอยู่แล้วถ้าเราตีมอนมันจะ อ่า จะยังไงอ่ะ คือมันจะหนีต่อเมื่อ อ่า เมื่อมอน monster เข้ามาจนถึงตัว แต่ เนี้ยตัวเนี้ยนะครับ มันยังไม่เห็นผลหรอกนะ มันจะเห็นผลต่อเมื่อ อ พวก ทหารใส่เกราะตัวที่เรากลัวคือ มันฟันแรงบางทีฟันทีเดียวตายถ้าถ้า ถ้าถอดเสื้อนะครับ ผมก็เลยเอามาบอกไง ว่าจะให้ควรระวังไว้ว่าเอ้ยเออใครที่เล่นอยู่เนี่ย บางคนเขาอาจจะ เล่นได้บางคนเล่นแล้วงงไงว่าเฮ้ย ทำไมมัน ไม่เดินล่ะทำไมมันอย่างงู้นอย่างนี้คือไม่ใช่นะครับ ต้องระวังด้วย อย่างอ่า แผนที่แรกไอ หัวหัวกะโหลกเดียวเนี่ย เนี่ยอ่ะอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ตีมอน แล้วถ้า เรา วิ่งออกมาออกได้นะครับ แต่ถ้าเรากด AUTO ไป กับใครนะครับมันก็จะ อ่า ต้องระวังนะฮะ มันจะเข้าไปตีแบบ มั่วตัว ก็ จะมีก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าการใช้ AUTO มันไม่ดีนะเกมนี้มันมันมันจะให้คนเล่น ใช้อ่า ใช้แต่มือนะ นอกจากตัวเราเก่งมากจริงๆแล้วอ่ะ อย่างใส่เกราะสูงๆแล้วแล้วก็ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ เนี่ยมันเป็น ข้อดีของหัวกะโหลกเดียวนะคือ เรายืน แล้วเราก็คิดอะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นสองกะโหลกสามกะโหลกเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยครับยาก ยากมากๆ เก็บของไปเก็บของไปเนี่ย สมมติกด กดเสร็จแล้ววิ่งนะครับ อันนี้ก็ได้นะ ใช้ใช้ก็มอนได้นะครับ ถ้าเรากด auto เนี่ย แต่ถ้าเจอตัวโหดๆเนี่ย ผมว่ามัน มันยังไงอะ มันจะตายเอานะครับ แค่นั้นเอง ขอดูของก่อน ที่กระโหลกเดียวนี้ผมไม่กลัวนะ ไม่กลัวอะไรเลย ตอนนี้นะ แต่กลัวก็กลัวอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ เนี่ยเนี่ยกลัวไอ้ตัวบอทหรือโปรเนี่ย ตัวเนี้ยเราวิ่งออกเลยนะครับ เพราะว่ามันยังไงอะ คือถ้าเราใส่ชุดมาเราตีเขาได้นะครับ แต่เราไม่ได้ใส่ชุดมามาหาของอย่างเดียวไง มันก็จะวิ่งไล่เราอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอ่อคอยระวังเชือกไม่เอาตรงนี้เราต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะเราเก็บของอยู่ โอเค เราก็จะไปต่อที่อันที่สองนะครับ ตัวนี้โหดที่สุดแล้วของแผนที่หนึ่งกะโหลกนะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมก็จะต้องอีกอย่างหนึ่ง เวรกรรม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมยังคิดอยู่เนี่ย โอเค เนี่ยต้องการต้นหญ้านะ ตัวเราอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าพลาดไปแบบว่าเอ่อ ไปกะโหลกสอง สองกะโหลกเนี่ย คือ ถึงตายนะครับ ขอบอกนะ ก็เลยเอามาบอกนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ